สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้พา มาดูลูกๆกินข้าวนะครับ หลังจากที่ พากันไปทำงานในสวนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารของเด็กๆแล้วครับ เด็กๆกินข้าวกันนะลูก จะได้มีแรงไปช่วยงานพ่อ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมนะครับ วันนี้พามาดู น้องๆกินข้าว ข้าวเลยลูก พี่ทองใสนะครับ นี่พี่ทองใส พี่ชายนี่พี่ทองใส พี่ชายใหญ่ ชื่อพี่ทองใส โน่นพี่ฝอยทอง นี่น้องทองหยอดครับ ทองหยอดน้องพี่ฝอยทอง นี่น้องทองหยอด นี่พี่ทองใส พี่ชายใหญ่จ่าฝูง กินข้าวสามัคคีกันดีมาก ไม่เคยกัดกัน ไม่เคยทะเลาะกัน ตื่นเช้ามาเขาก็จะอย่างนี้แหละครับ ทานข้าว อาหารสองมื้อนะครับ อาหารหลักก็จะเป็นข้าวคลุกปลาทู อาหารรองลงมาก็เป็นออเดิร์ฟครับ เป็นอาหารเม็ด อาหารแมวสัตว์เลี้ยงทั่วไป ครับ พาดู เขากินอาหารเม็ดไปละ ก็ให้อาหารแต่เขาต้องกินนะครับ เพราะว่าไม่ให้กินเขาก็รอ ข้าวกันลูก เดี๋ยววันนี้มาดูว่าใครจะอิ่มก่อน น้องทองหยอดนี่กินข้าวน้อยนะครับ เพราะว่าเขาจะชอบจับ สัตว์จับตุ๊กแกจับ จิ้งจกจับนก จับหนู จับแย้ จับกระรอกกระแตกินเนี่ยน้องทองหยอดเนี่ยตัวเนี้ยตัวจับเลย ส่วนพี่ฝอยทองนี่ก็ชอบชอบชอบเหมือนกัน พี่ทองใสไม่ค่อยชอบกินอาหารดิบ ข้าวนี้หลักๆพี่ทองใสก็จะชอบข้าวคลุกปลาทู กินข้าวลูก ข้าว ได้ยินเสียงหมา ทองใสเขาจะวนวนหากินวนหากิน <laughs> วนหากินเนื้อเนื้อ กินข้าวกันลูกกินข้าวกัน เออหยอดกินเยอะๆน้องหยอดนี่กินเยอะๆเลย ชอบกินข้าวน้อยกินแป๊บๆก็ออกแล้วน้องหยอด ชอบเขากินอาหารดิบ ชอบจับสัตว์กิน พี่ฝอยทองนี่พี่ฝอยทองนี่พี่ชายคนโต พี่ทองใสพี่ทองใสนะพี่ฝอยทอง พี่ทอง ฝอยทองกับทองหยอดนี่เป็นพี่น้องกัน ออกพร้อมกันเลยคลอดพร้อมกันคลอดอยู่ในครัวนี่ ตื่นเช้ามาเห็นเอ้ามันพี่ทองใสไอพี่ทองหยอดกับ พี่ฝอยทองนี่หว่านี่ออกมา เลี้ยงออกง่ายครับคลอดง่ายไม่ต้องดูแลไม่ต้องอะไรเราตื่นมาเห็นเขาอยู่ในนอนอยู่ที่ชั้นละ ส่วนพี่ทองใสน่ะขอเข้ามาเลี้ยง ตอนนี้อายุก็แปดเก้าปีละ ส่วนน้องก็ห่างกันหนึ่งปี ไปไหนกินน้ำนี่ลูกพี่ไม่กินน้ำอ่ะพี่ทอง กินข้าวแล้วทำไมไม่กินน้ำ เดี๋ยวก็แค้นข้าวอีก ไปกินข้าวแล้วไปนั่งพักละ ไปนั่งพักที่ประจำตำแหน่งเขาละ พี่ทองใสนี่ข้าวเหลือเนี่ยเขาเขาไปกินน้ำไปโน่นไปนี่แล้วเขากลับมากินอีกนะเนี่ย กินเยอะ กินจนหมดอ่ะ แล้วเขาจะวนกลับมากินอีก น้องหยอดอิ่มแล้วหยอดไม่กินน้ำไหมลูก ไปแล้ว เราจะไปแอบ ไปแอบอยู่ฝั่งโน้นไปแอบดูนก ถ้านกบินมาโฉบมาล่วงลงมาเมื่อไหร่ก็โดน เหลือพี่ชายใหญ่ค่ะ ชายใหญ่กินให้หมดกินให้หมดนะ อ้วนเขานะครับน้ำหนักเจ็ดโล แต่อายุมากแล้วแก่แล้วถ้าเป็นคนก็ห้าสิบหกสิบปีแล้ว อิ่มยังลูก จะกินได้หมดนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเขา อิ่มตรงเนี้ยปุ๊บเขาไปกินน้ำไปโน่นไปนี่แล้วพักก็เดินกลับมากินอีกแล้วจะมาเล็มกินจนหมด อืม อ่ะนะครับ กินให้หมดนะลูก นู่นนกพิราบมาไปแล้ว ดูดูกินข้าวแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวกินน้ำต่อครับเนี่ยดูดูใครเห็นแมวเคยเห็นแมวกินน้ำไหมครับ แมวกินน้ำ กินน้ำเล็บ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 กินน้ำนานกินเยอะ พี่ทองใสนะ พี่เขาดูอ้วนตุ๊บเลย อายุมากแก่แล้วโน่นน้องเขา น้องเขาอิ่มแล้วเขาก็จะไปนั่งพักแล้ว วันนี้พาตามติดชีวิตลูกๆทั้งสามนะครับพี่ทองใส พี่ฝอยทองแล้วก็น้องทองหยอดไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะไปไหน เดี๋ยวพาไปดูพี่ฝอยทอง พี่ฝอยทองอิ่มแล้วเขาทำอะไรต่อ ทางซ้าย โน่นพี่ฝอยทองสบายใจเฉิบเลย อิ่มแล้วทำความสะอาดทำความสะอาดตัว แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่รักความสะอาด เราไปจับเขาตรงไหนปุ๊บเนี่ยเขาจะเลียเลยเขาบอกมือพ่อสกปรก ใช่ เออมานี่ลูกมาหาพ่อมาแล้วเดี๋ยวพ่อถามอะไรหน่อย ไปพ่อถามอะไรหน่อย เมื่อเช้าทำอะไรบ้างช่วยงานอะไรพ่อบ้าง เฮ้ย ฝอยทอง ฝอยทองเป็นแมวขี้เก๊กครับ <laughs> แมวขี้เก๊ก ถ้าเขาอยากเล่นกับเราเขาก็เดินมาหาครับแต่เวลาเราจะไปอุ้มไปอะไรเขาชอบขืน เขาชอบขืนหัดขืน เรียกแมวขี้เก๊ก ถ้าเป็นหมาก็หมาตามเกวียนก็จะตามพี่เขาตามพี่ทองใสบางทีพี่ทองใสหงุดหงิดไปจู้จี้ ไปโซเท้าซี่เขามากพี่ทองใสเขาก็กัดเอาบางทีโมโหพี่เขาโมโหขี้รำคาญ พี่ฝอยทองครับมาดูน้องๆวันนี้ทานข้าวแล้ว ทานข้าวอิ่มแล้วครับ พี่ทองทักทาย ป้าป้านานาลุงลุงอาอาหน่อยเร็ว ทักทายพี่ๆหน่อยเร็ว ทองหยอดไปแล้วครับทองหยอดไปแอบแล้วไปแอบไปแอบนั่นนะเขาจะนั่งตรงนั้นนะครับเขาจะแอบดูนก ดูนกดูสัตว์อะไรที่หลงมาเขาก็จะจับกินเลย ทำไมถึงรู้ว่าเขาเอาสัตว์มากินเพราะว่าเขากินเขาจับมาได้เขาจะเอาไว้ในครัว เขาจะเอาไว้ในครัวนะ มากินในครัวเหลือให้เรา เหลือให้เราเก็บซาก เดี๋ยวมาดูพี่ทองใสกินน้ำต่อ กินน้ำได้สักพักเดินไปกินข้าวอีกนะครับเนี่ยไปดูครับ เดี๋ยวสักพักเขาจะเดินไปกินข้าวต่อ เฮ้ยกินจนหมดนะ ถังน้ำก็ กะละมังน้ำก็เก่าละแต่ก็ใช้ได้อยู่ ยังไม่รั่วถ้ารั่วเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่นะลูกเนาะ โอ้พี่ทองใสพุงพุ้ยเลยดูพุงพุ้ยเลยกินเยอะ กินแล้วไม่ออกกำลังกายพี่อะ เดี๋ยวต้องซื้อลู่วิ่งมาให้วิ่งเถอะมั้ง นะพี่ใส่ กินน้ำจุ๊บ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  กินน้ำจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไปไหน พี่ไปไหน พี่ฝอยทองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝอยทองเห็นพี่ไปเขาจะตามพี่เขาน่ะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยหมาตามเกวียน ตามไปเดี๋ยวเขาหงุดหงิดทีนี้เดี๋ยวพี่เขาหงุดหงิดเขาก็ กัดเอา เขาดุ ไป ตามตามแต่พี่ยังไม่ไปแต่พี่ไปเขาก็จะตามพี่เขาไป พี่ทองใส ทองใสอยู่โน่นสายเอ้ยเดี๋ยวพาไปดูทองหยอด นี่ทองหยอดเขามาแอบนอนอยู่นี่ครับ แอบนี่แอบนอนนะแอบส่อง รอจับสัตว์อันโน้นอันนี้กินมันหลงมาทองใสก็จับกินเรียบร้อย ไอ้ทองหยอดทองหยอดนะครับ ไปไหน ไปเที่ยวไงอิ่มแล้วจะไปเที่ยวไง เออ ครับ พี่ชายครับ โอเคครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ไปละไปละ ไปละตามตูดเด้ ตูดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะไปไหนอะนะเอ๊ะ จะไปไหนแล้วนะพี่ทองสาย พี่ทองสายคุณตาทองสาย คุณปู่ทองใส จะไปไหนครับพี่ครับ พี่ชายใหญ่ครับ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับ